เวลามีคนเข้ามาจีบเราเนี่ยครับแน่นอนครับว่าเขาชอบเราถูกไหมถึงจีบเรา และบางครั้งเนี่ยครับเราก็ชอบเขาด้วย แต่แน่นอนครับว่าการที่เราชอบเขาเนี่ยมันก็ไม่หมายความว่าเราต้องแสดงออกความรู้สึกของเราไปให้เขารับรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีชั้นเชิงกันหน่อยถูกไหมเพราะว่าถ้าหากว่าเราแสดงออกความรู้สึกมากเกินไป มันก็กลายเป็นว่าเราดูไม่น่าค้นหา เราดูไม่น่าตื่นเต้น แต่ว่าในบางครั้งถ้าเราแสดงออกความรู้สึกน้อยเกินไป บางทีคนที่เขาจีบเราเขาก็ท้อใจคิดว่าเราไม่ชอบเขาและก็เลิกจีบเราไป ซึ่งแน่นอนครับว่ามันน่าเสียดายถูกไหมเพราะฉะนั้นอะไรคือตรงกลางล่ะครับอะไรคือจุดที่มันไม่มากไปและไม่น้อยไปคลิปนี้ก็จะมาดูกันครับว่าเล่นตัวยังไงให้คนอยากเข้าหาคุณให้คุณดูเป็นคนน่าสนใจมากขึ้นน่าค้นหามากขึ้นและมีเสน่ห์มากขึ้นโอเคครับข้อที่หนึ่งครับการเล่นตัวเนี่ยครับคุณต้องแสดงออกนะครับว่าคุณก็สนใจเขาบ้างบางคนเนี่ยครับคิดว่าการเล่นตัวเนี่ยมันคือการที่แบบว่าเฮ้ยต้องยากไปหมดทุกอย่างเขาชวนไปไหนไม่ไปอะไรปฏิเสธหมดแบบนั้นไม่ใช่นะครับถ้าคุณทำแบบนั้นน่ะคุณเชื่อไหมว่าคนที่เข้ามาจีบคุณน่ะแป๊บเดียวเขาก็หนีหมดเพราะเขาคิดว่าคุณไม่สนใจเขาจีบไม่กี่วันก็ท้อแล้วครับเวลาเจอคนที่ไม่สนใจแต่ในบางครั้งนะครับการไม่เล่นตัวเลยเนี่ยเขาชวนไปไหนไปหมดเขาชวนทำอะไรทำหมดไม่มีปฏิเสธเลยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยดูง่ายกว่าที่คิดแฮะก็หมดความน่าสนใจอีกเพราะฉะนั้นตรงกลางก็คือคุณต้องแสดงว่าคุณสนใจเขาบ้างโดยการที่ตั้งใจคุยกับเขาบ้างเป็นครั้งเป็นคราวเขาชวนไปไหนก็ปฏิเสธบ้างไปบ้างอะไรบ้างให้มันดูแบบว่ายากนะแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้แฮะถ้าหากว่าอีกฝ่ายรู้สึกแบบเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออคนคนนี้มีโอกาสแฮะน่าจีบต่อเพราะฉะนั้นเราต้อง control ดีๆให้มันอยู่กึ่งกลางและข้อที่สองครับก็คือคุณอย่าว่างเสมอครับเคยมีนะครับบางเคสเนี่ยคุยกับคนคนหนึ่งแล้วอีกฝ่ายเนี่ยโอ้โหตอบแชทเร็วมากเลยเขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนนี้แบบเหมือนคนว่างเลยตอบแชทตลอดเวลาเลยกลายเป็นว่าอยู่ๆคนคนนั้นก็หมดความน่าสนใจไปซะอย่างนั้นทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบตอบแชทครับเว้นระยะเวลาสักหน่อยอาจจะแบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ได้แต่ถ้าเว้นที สามสี่ ชั่วโมงอันนี้ก็ก็เกินไปมันต้องตรงกลางหน่อยอีกฝ่ายเขาได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราตอบเร็วไปหรือเราตอบช้าไปมันจะมีช่วงที่คุยสนุกบ้างมีช่วงที่เฮ้ยเราต่างคนต่างทำนู่นทำนี่บ้างมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าเข้าหามากขึ้นและในบางครั้งเนี่ยครับเวลาเขาชวนเราไปไหนเนี่ยก็ต้องมีปฏิเสธบ้างไม่ใช่ว่าเฮ้ยชวนไปไหนปุ๊บไปหมดมันกลายเป็นว่าเราเนี่ยอยากเจอเมื่อไหร่ก็ได้เจอนัดเมื่อไหร่ก็มาถ้าเราเป็นแบบนี้ในสายตาเขาเมื่อไหร่เราจะหมดความน่าสนใจทันทีครับเพราะฉะนั้นต้องทำเป็นไม่ว่างบ้างทำเป็นยุ่งบ้างเขาจะได้รู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามเราหรือบางทีเนี่ยครับโทรหาคุณไม่รับสายบ้างก็ได้นะหรือว่าโทรหาคุยคุยกำลังสนุกเนี่ยคุณบอกเขาว่าเดี๋ยวต้องไปทำธุระก่อนก็ได้นะมันทำให้เขาอยากคุยกับคุณต่อในครั้งต่อๆไปและข้อที่สามครับก็คืออย่าให้เขาคาดเดาคุณได้ครับบางทีเนี่ยครับบางคนเนี่ยคุยกันก็อยากจะแสดงความชัดเจนกับอีกฝ่ายโดยการที่ไปไหนก็รายงานตลอดอยู่ที่ไหนอะไรกับใครก็ต้องบอกเขาไปซะหมดกลายเป็นว่าเขาไม่มีช่องว่างในการสงสัยในตัวคุณเลยผมต้องบอกนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ว่า การที่ทำแบบนี้ในหลาย ๆ ครั้งนะครับมันทำให้คนเนี่ยหมดความน่าสนใจในตัวเราได้จริง ๆ เพราะเขาจะรู้แน่ ๆ แล้วครับว่าคุณสนใจเขาคุณถึงมาทำแบบนี้กับเขา และบางคนนะครับควบคุมตัวเองไม่อยู่เลย ถึงขั้นไปบอกชอบเขาทั้งๆที่ยังไม่ได้ดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกอะไรกับเราหรือยังการบอกชอบไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ว่าถ้าบอกไม่รู้จังหวะเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นั้นไปได้เลย มันเหมือนหนังอะครับที่เรารู้ตอนจบอยู่แล้วอะเราก็อาจจะไม่อยากดูมันจนถึงตอนจบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นห้ามให้เขารู้ว่าคุณชอบเขาจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยบอกกัน แบบนั้นจะทำให้คุณดูน่าค้นหามากขึ้น เขาจะได้สงสัยคุณมากขึ้นว่าเฮ้ยสรุปคุณชอบเขาหรือเปล่านะหรือไม่ได้ชอบเขากันแน่เอ๊ะมาคุยแบบนี้นี่คิดอะไรหรือเปล่าหรือว่าอยากตีสนิทเฉยๆซึ่งแน่นอนครับว่าความรู้สึกพวกนี้มันต้องมีไปตลอดเพื่อทำให้คุณเนี่ยดูเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้และข้อที่สี่ครับก็คือคุณต้องใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะข้อนี้เกี่ยวอะไรข้อนี้คือ mindset ที่สำคัญมากๆเลยครับยิ่งข้อนี้เนี่ยคุณมีมันเยอะเท่าไหร่นะมันยิ่งทำให้คุณเนี่ยทำข้อด้านบนที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นครับเพราะการที่คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยแน่นอนครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้คุณจะสามารถเล่นตัวได้หรืออะไรได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยคุณจะเสียเขาไปหรือเปล่ามันเหมือนกับว่าคุณเล่นไพ่อะแล้วคุณมีเงินเยอะคุณก็กล้าเล่นถูกไหมแต่ถ้าหากว่าคุณมีเงินน้อยคุณก็ไม่กล้าเล่นถ้าเปรียบเทียบกันก็คือเงินในการเล่นไพ่นั้นมันก็เหมือนความสุขที่คุณมีถ้าหากว่าคุณมีมากคุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าอีกฝ่ายเขาจะชอบคุณหรือเปล่าหรือไม่ชอบคุณคุณก็จะทำตัวได้เป็นอิสระและเป็นธรรมชาติด้วยครับและแน่นอนครับว่าเวลาที่อีกฝ่ายเนี่ยเห็นว่าคุณเนี่ยไม่วิ่งตามเขาสุดท้ายเขาจะวิ่งตามคุณเองครับเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้และเนี่ยจะทำให้เขาเกิดความหลงใหลในตัวคุณช่วงเวลาที่เขาตกหลุมรักคุณจริงๆมันก็มาจากช่วงช่วงนี้แหละครับที่เขากำลังวิ่งตามคุณอยู่และนี่แหละครับก็คือการเล่นตัวที่ทำให้คุณดูน่าสนใจมากขึ้นดูน่าค้นหามากขึ้นดูมีเสน่ห์มากขึ้นแน่นอนครับว่าการเล่นตัวเนี่ยครับมันจำเป็นมากในตอนที่เราต้องจีบกันใหม่ๆแต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปแล้วเรามีความรักที่ดีต่อกันและกันแล้วการเล่นตัวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้แล้วครับเพราะว่าพอถึงช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะไปสู่ step ของความสัมพันธ์จริงๆละเราจะไม่ต้องมานั่งเล่นเกมมีชั้นเชิงอะไรกันแบบนี้ละมันเป็นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแต่ว่าถ้าหากเราคบกันไปนานๆแล้วมีความเคยชินเกิดขึ้นมาแล้วแน่นอนครับว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาคาดเดาเราไม่ได้เพื่อทำให้เขาหลงใหลเราอีกครั้งหนึ่งเกิดความตื่นเต้นกับเราอีกครั้งหนึ่งวิธีเหล่านี้ก็ช่วยได้ครับเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ถูกวิธีนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครับ ผม Chong Charis ครับ